เคยหลงป่ากันไหมครับ ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่ง และมันทำให้ผมหลอนมากเลยแหละ ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ที่ดอยผ้าห่มปกผมและเพื่อนนักท่องเที่ยวคนหนึ่งได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อดูอาทิตย์ขึ้นตอนตี 5แต่ระหว่างทางที่เดินกลับตอนสาย พวกเรากลับเดินหลงเข้าไปในป่า ลึกเข้าไปเรื่อยๆ ต้องเดินย้อนออกหลายทางกว่าจะเจอจุดที่เลี้ยวผิด แล้วถ้าเป็นตอนนี้ล่ะ มันจะง่ายกว่ามาก เพราะผมแค่เดินย้อนกลับไปตามเส้นสีน้ำเงินที่บันทึกไว้ตลอดทางในแผนที่ เดี๋ยวนะ และถ้าเรารู้พิกัดแต่แรกล่ะ ก็ใช้พิกัดนั้นซะเลยสิธงหมากรุกคือจุดหมาย สีชมพูคือเส้นทางที่ถูกต้อง และเส้นประคือเส้นบอกทิศทางให้เราไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ทีนี้ใช้ทางไหนก็ได้ ขอแค่อยู่ในเส้นทางที่เส้นประชี้ไป แล้วแบตเตอรี่ไว้ใจได้ไหม นี่ เปิดใช้ตั้งแต่สว่างยันมืด เอาจริงๆตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยเปิดจนแบตลดเกิน 50% เลยสักครั้ง ผู้ผลิตเขาบอกว่า standby ได้มากกว่า 3 อาทิตย์ และ 180 ชั่วโมงสำหรับ GPS ต่อเนื่อง ส่วนผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง แผนที่ที่ใช้ออฟไลน์ได้ GPS ที่แม่นยำ พร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นาน ถ้าองค์ประกอบทั้ง 3 อย่างนี้รวมกันได้ ต่อให้ทางซับซ้อนแค่ไหน ผมก็จะย้อนกลับมาได้เสมอ Amazfit T-Rex 3